อ่าปู่คะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเลย
โอ้อันนี้เป็นดินที่สิเอาพ่อไปเนี่ยค่ะปู่ค่ะ
อ่า
ถ้ามีญาติโยมเพิ่นจะความกันยังทันอยู่เนาะ
ขาดไส้
ขาดทรายเนาะ
ขาดไส้ขาดปูน
อืมนะครับ ขาดทรายขาดปูนนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ที่สิปั้นองค์ยาทองคำเนาะปู่เนาะ ยาทองคำ
ที่ที่ต่าง
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้สามช่อง
โอ้ สองคือสามปูสาม อ่าเนาะที่สิทุบออกเนาะหนึ่งสองสาม สามช่อง อืม สามช่องที่ต้อง ทุบแล้วก็
เยอะ ถ้ามาจับออก
แกะ เออแกะธรรมจักรออก
นี่เดี๋ยวเราเรา
อ๋อ
เราที่
อ๋อ
ตัดสี
อืม
ผม เอาลงผล
อืมเอาลงถมเลยมาปู
แม่น
อ๋อ
เอา ดินผมผม
อืม นี่ค่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ่า พื้นที่เนาะค่ะที่สิปั้นองค์ญานะคะพี่น้องเด้อก็สิได้เอารถมาเกต อืม
สิว่างศาลาเลย
วางศิลาฤกษ์เมื่อใดปู่
วันที่เก้า
วันที่เก้า
ที่เก้า
ยี่สิบเก้า
อีกสองสามมื้อ
โอ้ไก่หอดแล้วตัวสั่นโอ้ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า อืม อืม อืม
โยมไปพูด
โอ้เนี่ยเนาะสามช่องนี่สิได้ทุบเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ โอ้อืม อืมอืม แม่น ทุบกำแพง อืม
ขั้นบ่ ขั้นบ่เอา
อืม
บ่
อืม อืม อ่า อ่าก็สิทุบแล้วก็จะเอาดินดันลงมาอีกมันบ่ปูเอาดินดันลงมาถมอีกเนาะ
ดินดันรถประกบ
ค่ะ อืม
เพื่อปูน
อืม
เพื่อปูนประมาณ ประมาณแปดคิวได้
อ่าจะอ่าสิใส่ปูนอยู่ประมาณแปดคิวเนาะปู อ้าวค่ะพี่น้องคะผู้ใดอยากจับอยากจองเนาะค่ะร่วมเท พื้นเนาะค่ะ สร้างองค์ย่าทองคำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าใส่ปูนทั้งหมดแปดคิวค่ะพี่น้องค่ะ
แปดคิวที่เท่เท่
อ๋อเทพีระเมาะอืม
ได้
อืม สิใส่ปูนทั้งหมดแปดคิวเนาะค่ะเทฐานเทนี่เลยเนาะปูเนาะ
ที่ฐาน
เทฐานเทคานเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เอาดินมาถมแล้วก็ เอาน้ำมาหดหัวเขาก็เทปูนเลย
ค่ะอืม
บ่เทบ่ได้มันสุด
สุดแล้วปูนี่คันบ่เท อืม นี่องค์ปู่เนาะค่ะปู่พุทธชงเนาะค่ะพี่น้องเด้อ
เฮ็ดสีสองมือ
ค่ะ สิทุบทั้งหมดสามช่องค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งช่องสองช่องสามช่องเนาะ ค่ะสิทุบทั้งหมดเนาะค่ะก็จะทำมาจากออกปูก็สิงวยบึ้มลงมาทางนี้แหละเลย ก็สิได้เอาเกศดินลงมาถมเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ สำหรับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะปั้นองค์ย่าทองคำน้ำกันเนาะค่ะ อันนี้ปู่พุทธชงนาคราชเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะนี่จึงให้โชคให้มานเนาะค่ะที่มาของ สองสามตรงๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับเจ็ดเก้าเนาะค่ะของแม่ชีเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ชีเพิ่นก็ปล่อยหางเดียวเขาเลยเนาะปู่เนาะ อ่างวดนี้เพิ่นก็ยังฟันเด็ด หางเดียวคือเก่าบ่ปู่ของเพิ่น
โอ้บ่รู้จัก
โอ้บ่รู้จักนำเราแม่นบ่
บ่
อืมค่ะ
บ่ได้คุยกันเลย
ค่ะ วันนี้แอดก็สิพา ไปเบิ่งของปู่เนาะค่ะของปู่มีแนวเปลี่ยนแปลงบ่ค่ะ
บ่
บ่เปลี่ยน ค่ะมีฝันย้ำมีหยังบ่ปู่มีนั่น
ฝันอยู่ฝันฝันเมื่อคืนฝันว่า
อืม ค่ะ
ไปอยู่ ไปไสวุ่นนี่มันเป็น มันเป็นไอ้ มันเป็นภูเขาไหม
อืมเป็นภูเขา
คือปู่เรือที่เอ่อ ที่บ่เบิ่งอะแต่ว่าบ่บ่จะมันเป็นสวนยางเป็น เป็นสวนยางเป็นภูเขาไปเลย
ค่ะ
ว่าฝัน
เป็นสวนยางเป็นภูเขา
แล้วก็เป็นงูใหญ่ตัวดำดำโอ้ย โอ้ยยาว
อืม
ยาวรอบเขายาว
ค่ะ
ฝันกัน
อืม
ก็ดีก็ ไปนี่ เมื่อคืนวันก็ฝันว่าย่ามาบอกว่าสร้างย่าเอาลูกแก้วนี่หัวใจมาแช่น้ำมันเด้อเพิ่นว่า
โอ้ให้เอาหัวใจที่ที่เป็นหัวใจติดตรงหน้าอกเพิ่นน่ะเนาะ
เออ แม่นให้เอามาแช่น้ำก่อนเพิ่นว่า
โอ้ให้เอามาแช่น้ำก่อน
แม่นเพิ่นว่านี่
อืม
ล่างล่างมีสามบนมีศูนย์เพิ่นว่า
โอ้อ่าล่างมีสามบนมีศูนย์
แม่นแม่นก็บ่รู้บ่รู้จักว่าศูนย์หยัง
ครับ ศูนย์หยังก็บ่รู้แต่ว่าที่แน่ๆนี่ล่างมีศูนย์บนมี
อืม ไอ้
บน
ล่างมีมีสาม
โอ้ล่างมีสาม
บนมีศูนย์
บนมีศูนย์นะคะพี่น้องเด้อค่ะ อืม
สองตัว
อ่าผู้ใดอ่าเห็นเป็นตัวใดก็เอามาจับใส่กันลองเบิ่งเนาะปู่เนาะ
อืมแม่นแม่น
แต่ถ้าให้ปู่มักได้ค่ะบัดนี้ปู่มัก
ผมมักสามเก้า
โอ้ปู่มักสามเก่านะคะพี่น้องเด้อปู่มักสามเก่า
ไอ้เลขที่ เลขศูนย์อ่ะปู่มักศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
บนบน
บนบนศูนย์ห้า
เออ
เอายังใส่อีกตัวหนึ่ง
ก็บ่รู้จัก
เก้าบ่ปู่
เก้ากับแปดนั่นล่ะ
เก้ากับแปดเนาะ
อืมแม่น
อ่าเอาเอาแปดอ่าแปดศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าก็ได้เนาะปู่เนาะ
แม่นแม่น
อ่าเพื่อมันเป็นไปได้เนาะค่ะจังใดก็ ล่างนี่ซื้อศูนย์เอ้ยล่างนี่สามเก้า
สามเก้า
สามเก้าล่างนะคะพี่น้องเด้อก็คือเสนอไปเป็นแนวทางเพื่อได้เห็นได้สร้างเนาะปู่เนาะ เพื่อบุญสัมพันธ์กันเนาะปู่
แม่น
พอได้หาได้ปูนเติมทรายเติมจักคิ้วปูนเติมจักกระสอบเนาะปู่เนาะ
เจริญพรเจริญพร
อ่าพอได้ปั้นองค์ย่าทองคำเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เป็นแบบเป็นที่ว่าฝัน คนในแก้มันแม่นแม่นอยู่แล้ว
โอ้ฟันคอนจะแกล้งนี่แม่นมันบ่ค่ะปู่
ฝันประมาณปีที่กว่า
อืมค่ะ
ลงมาสวดมนต์เลย
โอ้มันก็สิได้ตรงๆคืองวดว่าหันกับสองสามก็คือว่าเข่งๆอยู่ได้เนาะปู่เนาะ
มันเข้ามาหาหางวดเลย
เออ
เลขเออปูนเอามา
ห้างวดติดแล้วงวดนี้ค่ะ เขาเป็นงวดที่หกเนาะปู่
แม่นแม่นแม่น
ค่ะหกงวดติดเนาะค่ะของปู่อ๊อดนะคะพี่น้องเด้อเฮาก็ งวดนี้ฟันไปที่ศูไอ้ เก้าศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าบน
แม่น
ล่างสามเก้าเน้นๆเนาะปู่เนาะ ถ้ามักกระจัดถ้าคัดกระพานเท่านั้นต้นเนาะปู่
อ่า
อ่าทางช่องก็เสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเนาะ เพื่อมันโชคมันหมานกับพ่อได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างองค์ย่าทองคำน้ำกันเนาะค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นจังบุญเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นแม่นเอา เจริญ
ค่ะ อ่าสำหรับด้านศาลาอ่าการประเรียนเท่ากับยังขาดงบ
ศาลานี่ก็ เอ่อมื้อเช้านี่ก็นี่มีเจ้าภาพซื้อเหล็กมาให้แล้ว
โอ้ค่ะ
ปู
อ๋อค่ะ
เพิ่นมาซื้อมา
อืม
ซอย แล้วก็ ค่อยลังวังมา วันที่หนึ่งที่สองน่ะมันดีมาที่
โอ้วันที่หนึ่งที่สองเนาะ
อืม
ค่ะมันจะมาเทพื้นอีกมันบ่ค่ะปู่
ที่เพิ่นอีก
ค่ะ
แล้วก็ก่ออีกก่อขึ้น
อืม
ก่อขึ้นใน สั้นในของของไอ้พระพุท
อืม อืม
ธรูป
ค่ะ
สองสั้น
ค่ะ อืม
เพิ่นจะมาสะ
อืม
สะก็บ่หลายดอก
ค่ะ
ปูนประมาณสับสามศอก
โอ้ปูนสามศอบเนาะ
นะครับ
ฐานพระพุทธรูปปูนสามศอบ
ก็ทั้งโหดโลกรวมเนี่ยเพราะว่าตีไปหาสอบนะ
โอ้เบสเซตนี่ฐานพระพุทธรูปนี่ผู้ใดอยากฐานมั่นคง
แม่น
แข็งแรงเนาะค่ะ มาแท่ฐานพระพุทธรูปน้องกันเด้อปูตีไปปูนห้ากระสอบค่ะ พี่น้องค่ะ ปูนห้ากระสอบเนาะค่ะไส้จะคิ้วบนในปู
ไส้ก็ สามคิว
ทรายสามคิว
มันสิร้อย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 พื้นบุญเออ
อ่า
พื้นพื้นดินร้อยร้อยก่อน
อ่าแล้วบัดนี้หินน่ะปู่มันต้องใส่ทรายหิน
เห็นเห็นเห็นก็เพิ่น
ปูน
กินกับสามคิวเหมือนกันนะ
เออหินสามคิวทรายสามคิวปูนห้ากระสอบนะคะพี่น้องเด้อ
อืม อืม มันเรียกอยู่หั่นมันสามกระสอบนะ
โอ้สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะผู้อยากอ่าเฮ็ดฐาน
อืม
พระพุทธรูปเนาะค่ะอยู่ศาลาการประเรียนเนาะค่ะพี่น้องค่ะฐานพระพุทธรูปเนาะค่ะพระประธาน
อืม อืม
ค่ะผู้ใดอยากฐานมั่นคงแข็งแกร่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอ่ออาสนะพระสงฆ์น้ำพอด
อ่า อ่าฐานยังก็ปู่
อาสนะพระสงฆ์ที่
โอ้ที่ว่าพระเพิ่นนั่งสันเขาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะอาสนะพระสงฆ์ค่ะเทเทเบิดเลยบ่ปู่
อืม เรียบหมดเลย
แต่ว่านะเพิ่นสิสร้างเป็นเป็นคิวมาติเนาะ
เพิ่นสิสร้างเป็น ที่แพ็ค
อ่าเป็นซี่แพ็คมาเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ อ่าผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างงวดนี้ก็
อืม
มักชอบนำปู่ก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะอ่าแปดศูนย์ห้า
อืม อืม
เก้าศูนย์ห้าเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะล่างสามเก้าเม็ดเดียวแข็งแข็งเอาไปรวยค่ะพี่น้องค่ะบ่ออกตัวนี้ก็ออกตัวใหม่เท่านั้นต้นเนาะปู่ <laughs> เออขึ้นมาสิออกอยู่เนาะปู่เนาะฝันแม่นอยู่เนาะค่ะ
อ่า อ่าสาธุ เรื่องมันแม่นแม่นอยู่
ค่ะอ้าว
ตอนคืนก็ฝันเห็นแตงงูเนี่ย
เอาเห็นแต่งูมันบ่ค่ะงูนี่น้ำหยังน้ำเก่าบ่น้ำหยังปู่
น้ำน้ำเจ็ดน้ำแปด
โอ้น้ำเจ็ดน้ำแปดเนาะฝันเห็นแต่งูปู่ว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อืม อืมอืม
อ๋อ
เออเห็นเห็นฝันเห็นผ่านแนวเจ้า
ค่ะ
มันชื่อว่า
ฝันเห็นงูนี่น้ำเจ็ดน้ำแปด
อ๋อ
ค่ะ อ้าวจังไหนก็ขอบคุณปู่หลายๆค่ะสำหรับแนวทางดีๆฝากตอน
เป็นพร
เอฟ ซี ค่ะปู่ค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ